สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้นำพาเพื่อนมารับชม บรรยากาศการ ขนไม้ยูคา รถอีแตนซิ่ง ทีมงานแต้มประควรชัย อีแตนซิ่งนะฮะ เป็นรถอีแตนใช้ในการขนขนยูคาโดยการใช้ เทรลเลอร์ลากนะครับ มาดูว่ารถคันนี้สามารถลาก ไหวไหม กับน้ำหนักประมาณห้าตันนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูก สุดจัดครับ โอ้โหนะ คุ้มค่านะครับ ในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ ถ้าว่าเรานำมา มาประยุกต์ใช้ก็จะถือว่า นะเป็นประโยชน์เนาะกับ ผู้ใช้งานเอง โดยเฉพาะเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ กับรถอีแตนซิ่งแต้มวัยรุ่นประโคนชัย โอ้โหนะ นิ่มๆเลยครับ ขับแบบนิ่มๆ ไม่ต้องเร่งเครื่อง ไม่หนักเครื่อง ไม่มีโหลดอะไรทั้งสิ้น น่าจะมีการทดเกียร์มาอย่างดีนะครับ โอ้โหนะ สวยงามครับกับรถอีแตนซิ่งแต้ม แต้มวัยรุ่นประโคนชัยนะรับซื้อยูคา ก็ นะ หมดแล้ว สุดจัดครับ อีแตนซิ่งคันนี้นะครับบรรทุกสบายๆนะครับ น่าจะประมาณ เจ็ดแปด ตันก็น่าจะลากได้สบายๆนะครับ ขนาด อันนี้ก็ประมาณห้าตันก็ยังถือว่ารถยังไม่โหลดมากนะฮะ ยังขับแบบยังขับแบบชิวๆนะ นิ่มๆถือว่าเป็นการออกแบบเกียร์มาดีมากนะครับ รถไม่หน่วง เดี๋ยวมาดูว่าจะสามารถขึ้นเนินได้ไหม ดูก่อนนะครับ ดูก่อนนะฮะ ไฟไฟถือไปไฟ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 ถือไป ไฟถือนี่ไป กับน้ำหนักประมาณห้าตันรวมทั้งแม่ทั้งลูก ว่าจะสามารถขึ้นไหวไหม กับรถอีแตนซิ่งเต็มวัยรุ่นประโคนชัย สบายสบายนะสบายสบาย โอ้โห สบายสบายครับ ชิวๆนะ เครื่องก็ไม่โหลดนะครับยางอาจจะแบนหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำหนัก ด้านหลังเกือบ เกือบสามตันนะครับ โอ้โห สุดจัดครับ อีแตนซิ่งแต้มวัยรุ่นประโคนชัยกับธุรกิจรับซื้อไม้ยูคา โดยการใช้รถอีแตนในการขน นะครับพิเศษกับรถอีแตนธรรมดาคือใช้ ตัวเทรลเลอร์ในการที่จะเป็น โอ้โหจบแล้ว สวยงามครับ รถคันหลังรถคันหลังรถคันหลัง
เฮ้ยบอก
โอ้ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังนะครับ นิ่มๆสบายๆชิวๆ ตากมาเทียบกับเครื่องยนต์แล้วไม่แพ้เครื่องยนต์นะครับ ไม่แพ้เครื่องยนต์